การใช้งานให้ปลอดภัย คำแนะนำเพื่อให้ใช้งาน ICBC Mobile Banking อย่างปลอดภัย หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Official Store เท่านั้น สอง ไม่บันทึก password ในโทรศัพท์มือถือ สาม เปลี่ยน password อย่างสม่ำเสมอ สี่ ไม่ควร root หรือ jailbreak เครื่อง ห้า อัปเดตเวอร์ชันของมือถือของคุณให้ทันสมัยเป็นประจำ หก หากพบอีเมลหรือเว็บไซต์ที่น่าสงสัย อย่ากดเข้าสู่ลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวลงไป หากลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อ ICBC Thai Call Center โทร ศูนย์สอง หกสองเก้า ห้าห้าแปดแปด ค่ะ และนี่คือวิธีการใช้งาน ICBC Mobile Banking ที่จะทำให้ธุรกรรมเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้ว ขอบคุณค่ะ